ตั้งแต่ที่พี่ทักตั้งแต่ทีแรกว่าเอ๊ะไอ Seeker มันเล่นแปลกๆเพราะว่ามันมองพี่จ้องพี่อ่ะ
คือจะเนียนแต่ว่าแม่งกับฝีมือกากเกินไอ้วอลเกอร์อะ
อืม
Lethal out!
เนาะไอ้เหี้ยนี่ไปยิงไก่ตื่นหมดไปห่านหอกเลย
ไอ้กลางมา
มันไป บีหมดแล้ว
กลางประตูกลางประตูระวัง
รับทราบ
มาบีหมดแล้วเหรอโยกเอได้ไหม โยกเอดีกว่า
โอ้โหอะไรวะ เฮ้ยอยู่แถวนี้อยู่แถวกลางๆเนี่ย
ผมโดนยัดสองทางอ่ะ
เอ้ยอย่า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  เหี้ยเอ้ยเลือดไม่ฟื้น ไอ้เหี้ยมาดิครับ
อุ้ยไอ้สัตว์เอ้ยทารอน
ผมก็มาดิครับ
ทำรันบน tower
มันหอคอยอย่าง เออแพนเลย
Bombs armed. See it through.
เออรออย่างเดียวไม่ต้องอะไรมาก ยิงทิ้ง ขวามา นั่นไงซ้ายซิม
วินวอล์กออกแล้วนะ เอาทารอนก่อนดีกว่า เฮ้ย สวย
โอ้โหสัตว์โหดสัตว์ ไอ้พีคข้างหน้าหลังกองซ้าย โอ้จบยอดเยี่ยมสวย
ไอ้เหี้ยมาดี
โอ้ สวย สวย
โอ้โหเป็นไงฟังเสียงไปแล้วเนี่ย ตอนแรกยังฟังพลาดไปนิดหนึ่งไอ้เหี้ยแม่งหลังกล่อง
Good job man.